สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก เมื่อยหลาย มาอยู่ในท้องไร่นะครับ ปลูกมันเสียบมันนะครับ ตัดมันเสร็จแล้วก็ไปย้ายครับย้าย แล้วก็เสียบ ผู้เสียบก็เสียบผู้ย้ายก็ย้ายไปตามร่องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ทั้งเมื่อยทั้ง ไทยทำไปเนี่ย ใกล้ฮอดเที่ยงใกล้พักเที่ยงแล้วนะครับใกล้พักเที่ยงแล้ว ผู้ย้ายก็ย้ายไป ผู้เสียบก็เสียบไปนะครับ เสียบมัน ในพนักงาน คนตำบลสีมาอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ เบิ่งเอาครับนี่วิถีชีวิตอันชาวไร่นะครับ คนงานหน่อยนะครับมาหน่อยครับมื้อนี้ เมื่อยแน่นะครับแดดก็ร้อนเปรี้ยงๆนะครับ ปลูกกันมัน <laughs> ปลูกมันกับนาแล้งครับ ปลูกมัน กับผิวแล้งผิวแห้งนะครับถ้ากี่เกิดบ่เกิดนะครับเบิ่งเอานะครับ สู่ชีวิตครับเนี่ย สิ่งกับน้องนะเอาสูงสู้ๆดูอะไรอย่างเงี้ยนะเงี้ยนะ นี่นะขึ้นมาดู นาเลก็ตายนะครับ
ฮ้อนมันหนาฮ้อน
ปลูกฟ้าแดดนะครับปลูกฟ้าแดดมันสำปะหลัง ฮะ สิ่งกับน้องนะ นะครับเจ้าเดิมนะครับ ขาประจำออก YouTube ตลอดนะครับ พระท่านเอาสูงนะครับ
ออกขึ้นเขา
ผู้ใหญ่สูงผู้ใหญ่สูงนะครับ สิ่งกับน้องนะครับ รับจ้างปลูกมันทั่วราชอาณาจักรนะครับ รับจ้างปลูกมันทั่วราชอาณาจักร ฮะ หลายคนหลายแนวคนนี่ก็เม่นอีก โอ้หลายครับเนี่ย10กว่าให้นะครับ นี่ก็อยู่เดี๋ยวประมาณ3-4ให้ น่าจะถึง4ให้แล้วนะครับ นาแลนาดำนะครับ พนักงานปลูกมัน แก้วนะครับ สิ่งกับน้องนาอีกคนนึงครับเนี่ยยายตุ๋ย โอ้ยบ่ยอมใส่อันแขนยาวขายาว รองเท้าก็บ่ใส่ ใส่แต่อีเปิมนะ ฮ้อนบ่แม่ ฮ้อนบ่ บ่มีฮ้อนบ่รุ่นนี้บ่มีฮ้อนครับสู้แดดสู้ลมสู้ฝน <laughs> สู้แดดสู้ลมสู้ฝนนะครับ สิ่งกับน้องนายคนหนึ่งยายตุ๋ยนะครับ แห่งบ้านมาตุมหวาน วิธีการปลูกมันครับเบิ่งเอาเด้อครับ ปลูกจังใดจังใดนะครับ เอากกลงครับเอาปลายซี่ขึ้น เบิ่งตามันครับเบิ่งตาก่อนเสียบบางคนคล่องก็บ่ต้องเบิ่งครับ จับปุ๊บหูปั๊บนะครับนี่ยายนี่ยายตุ๋ยโมโหครับ หัวหางอยู่ทางไหนก็บ่รู้ครับ ต้องส่องเบิ่งดีๆพุ่นนี่ โอ้สวยแล้วพุ่นนี่ เสียเวลาแท้ส่องเบิ่งไปเสียบปักเสียบมันลงดินนี่ เอาปลายลงดินก็บ่ได้นะครับ มันจะบ่เกิดหัว วิถีชีวิตชาวไร่นะครับ ปลูกมัน มันสำปะหลัง พันธุ์หยังเนี่ยแม่ ฮะ มันสำปะหลัง <laughs> พันธุ์หยัง จักว่าซั่นว่า คำตอบคือจักนะครับ พันธุ์จักแต่แม่ ไป มุมเที่ยงแล้วครับ มื้อนี้มุมเที่ยงแล้ว มุมเที่ยงแล้วครับ เหลืออีกครึ่งมื้อครับ เหลืออีกครึ่งมื้อ พักเที่ยงกินข้าว 1 ชั่วโมง บ่ายทำงาน ลงงานต่อนะครับ ก็ถือว่าได้หลายเด้อเนี่ย คนปักแค่บ่กี่คนครับ สามคน คนหยอดสอง คนตัดหนึ่ง ตัดก็สลับกันเอานะครับ ใช้เครื่องตัด ใช้เครื่องตัดไม้ตัดเอานะครับ เครื่องยนต์ครับ เดี๋ยว อันนี้พักเที่ยงนะครับ ก็คือมากินข้าวพักเที่ยง ก่อนลงงาน งานอีกเครื่องหนึ่งครับ เครื่องมื้อนะครับ บ่าย ตอนบ่ายนะครับ หลายๆ คนก็เข้ามานะครับ มาพักผ่อน สิงห์คะนองนาเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 จะมาล้างมือก่อนทานข้าวนะครับ กินข้าวแบบบ้านๆ นะครับ อันนี้สิงห์คะนองนาจ้อยครับ หันหน้ามา สิงห์คะนองนาจ้อย สู้ๆ สู้ๆ เด้ นอนเว็นจักหน่อยนึงเนาะ กินข้าวแล้วอะ สิงห์คะนาน้องสอง <laughs> เอาสูง สิงห์คะนองนาสาม อาแก้วนะครับ โอ้ วิถีชีวิตชุมชน คนชนบทหมู่บ้านห่างไกลความเจริญครับ บ้านตุ่มหวานนะครับ ขึ้นตรงบ้านโสกแก้งนะครับ หมู่ที่ 8 ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมานะครับ บ้านสวนครับ บ้านสวน อันนี้พักเที่ยงครับ หนึ่งยกผ่านไป อีกยกหนึ่งครับ ยกสุดท้ายนะครับ จะได้รับทรัพย์นะครับ ถอนป่ะเนี่ย ถอนป่ะ ถอนยามแลงเนาะ เดี๋ยวได้เงินแล้วไปถอนยามแลงนะครับ สิงห์คะนองนาเบอร์ 1 นะฮะ บ่แม่นมาหาเสียงเด้อ ขายเสียงเด้อเนี่ย บ่แม่นให้เรียกอันสิงห์คะนองนาเบอร์ 1 <laughs> บ่แม่นเทศบาลเด้อเนี่ย นายกรัฐมนตรีเห็นปะ สิงห์คะนองนา ชีพจ้อย รับจ้างปลูกมันทั่วราชอาณาจักรกันปะ ทั่วราชอาณาจักร แก้ว ต่อไปเป็นลงภาคบ่ายนะครับ โรงงานภาคบ่ายนะครับ อีกช่วงหนึ่งนะครับระหว่างบ่ายโมงไปถึง5 โมงเย็นนะครับ อันนี้ดูกมันเราก็จะเตรียมไป นะครับไป วางไว้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คน ปักเสียบก็เสียบไปตามหลังนะครับ เหลือนิดเดียวครับกองนี้นะครับเสร็จกองนี้ก็จะไปนะครับตรงนู้นนะครับกองหนึ่งนะครับ วางเป็นระยะระยะนะครับเป็นกองเป็นกองนะครับ ใช้เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เครื่องเลื่อยไม้ตัดนะครับ จะได้เร็วกว่ามีดนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
จะได้เร็วกว่ามีดนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ทำเรื่อยๆนะครับ สิงห์ขนองนานะครับ แก้วจวดฮะ เป็นเสียอ้วนท้วนสมบูรณ์แท้ มา มาช่วยกัน
นี่ปลูกบวบเลยปลูกข้าวโพดดีกว่า
รับจ้าง อันนี้ไม่ใช่ของตัวเองด้วยนะรับจ้างนั่นน่ะ
นะ
ตัดมันเสร็จก็ขนใส่ เข่งนะครับ
แย่ไหม
เข่งแล้วก็วางเป็นช่วงเป็นช่วงตามแนวนะครับคนปักก็ปักไปคน ขยายวางก็วางไปนะครับ อันนี้เสียชีพจ้อยอันนี้โฟร์แมนนะครับ
แมน
แมนโฟร์นะครับไปไหน
นะ
ไปไหน
ไปหาน้ำเย็นๆดื่มกัน
โอ้
เพิ่งมาถึงไร่
ทำอะไรทุกวันนี่
นะ
ทำอะไรทุกวันนี่
ไอขายของ
ขายของ
อืม
เป็นพ่อค้านี่ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
แจ๋ว ทำไร่นำ
ทำ YouTube ลง YouTube
ปักตรงๆเด้อ ว่ารากมันออก ปลูก80 เซนเนาะ
มันเหนื่อยมันอะไรมันปักไม่ตรงแล้วบางคนนะ
นะ
บางทีก็เอ็นบ้างอังบ้างนั่นบ้าง
ปลูกระยะประมาณ80 เซนน่ะ
เนี่ยแขนหนึ่งศอกหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็ได้หลายอยู่นะเนาะ ไปสู้แก้ว โยนดูกมันนะครับโยนพันมัน ไว้ ให้คนปักนะครับ คนปักก็ปักไป ระยะห่างในการโยนประมาณ ท่อนหนึ่งท่อนหนึ่งประมาณกี่เซนนะครับ 70-80 เซนนะครับเนาะ ระยะห่างระหว่างต้นนะครับพันมัน 70-80 เซนติเมตรนะครับ ถ้า100 เซนก็ประมาณ1 เมตร มันกว้างไป มันห่างไปก็ประมาณเอาสัก 70-80 เซนนะครับ เทคนิคการโยนนะครับซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาตามร่องนะฮะ คนปักก็ปักไปนะครับ คนเสียบ ก็เสียบไปนะครับปักไป ปักต้องให้ถูกด้วยนะครับถูกวิธีด้วยปักก็ต้อง
สองมือมือซ้ายมือขวา เสียบมือซ้ายมือขวาด้วย
เอาโคนลงนะครับต้องเอาโคนลง
ดูการเสียบดูการเสียบดูการเสียบ
เอายอดขึ้นข้างบนนะครับ
เอาปลายขึ้นเอาโกกลง
ปลายขึ้น
ดู
เอาโคนลงนะครับ
การเสียบเขา
โคนลง ยอดขึ้นบนนะครับดูได้ไงครับว่ารู้ได้ไงว่ามันโคน กับปลายดู
มันดูตามัน
ได้ไง
เนี่ยตามันจะเกิด
ครับ
ตามันจะเกิดมันอยู่ข้าง
ถ้าตามองไม่เห็นล่ะครับทำไง
ถ้าตาล่างมองไม่เห็นไม่ได้หรอกมันชินแล้ว
เกี่ยว
มันชินแล้วมันต้องรู้
พนักงาน มาประมาณดาไล่ลงโรงงานแล้วนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับการทำเบ็ดนะฮะ เดี๋ยว
เขาเกียร์ซีบ่พอนหรอก
เอารอบนะ
เขาเกียร์ซีบ่พอนหรอกหกคน
รอบหลายรอบแล้วครับ
เสียบเก้าไร่บ่มันเก้าไร่หรอก10
เครื่องยนต์
ไร่หรอกไป
เสียเครื่องยนต์ มันตายมาทำงานมานี่คนมาสับเอาครับ
เนี่ยอัน เป็นไถเลิกไถเลิกมันเสียบง่ายมันเสียบบ่ได้บังคับเลยเสียบไม่ค่อยนี่ที่จำพุ่นน่ะเสียบมันไถเลิกควนดินเลิก
มันซุยพ่อดิน
ถูกเป็นดินซุยเลิก
เป็นดินทรายดินเพิ่น
ก็เนี่ยโอ้ดินทรายโอ้ยเสียบ
บ่เมื่อย
ช่วยเอาช่วยเอาจ้ะ
ยายดูบักก็นี่
เฮ็ดเวียกเพิ่นเด้อบัดนี้เฮ็ดเวียกเพิ่น
ยางตายแล้วเนี่ย กูก็ยายพวกกู
เสียบง่ายมันก็ไปได้เร็วได้เนาะ
ไปแล้วพวกเสียบก็เสียบไล่ที่บ้านเนี่ย
อันนี้นาดินแข็ง
ปั๊บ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 จ้ะจ้ำเอาจ้ำเอาจ้ะ
โอ้ยว่ามันแถวใต้จริงๆเนี่ยเท่านี่3 ครึ่งพุ่นน่ะ
จ้ำเอาจ้ำเอา
บักเบิ้มแห่งเร็วครับ
เฮ็ดงานเร็วด้วย
บักเบิ้มมันเสียบครับบักเบิ้มมันเสียบไรอุตลุเสียบไปสองแถวแถวไล่มันเสียบง่ายอ่ะ
แถวแล้วห้อยสอง
ก้มจับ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 มันดำหน้าว่าโอ้แบบนี้มันเร็วเร็วเพราะว่าให้400ท่านมันเอาว่าท่าน ไปมาจังเรียบักเบิ้มก็บักทีบนะ
ว้าว เอิ้นจังบ่ทุก
จังจังเลยบาทนี่ ทั้งนี้ก็ดีจังน้ำเขาอีก
จังแล้วขาเนี่ยขาไปแล้วแล้วเว้ยขาเส้นติดกับเส้นเอ็น
ยังกูผู้เดียว พากันซักไฟแห้งไปแน่ยังไปแน่บาทนี้ก็ค่อยค่ายไปที่บาทนี้ แล้ว3 โมงกว่าๆแล้วเขา4 โมงแล้ว บาทนี้เพิ่นเอาแนวมาให้กินบาทนี้เพิ่นพากันซัดกันมาทันแม่มันซัด
เพิ่นใช้เครื่องตัดนี่ใช้มีด
ใช้มือนี่แหละ
ใช้มีดตัดแต่ตัด
มีตัดย้ายอ้อย
จากคน
ตัดสองคน
อ้อยก็ตัดอ้อยกับเมีย
อ้อยก็ไปหยอดซอยเครื่องมือแล้วก็ไปตัดตอนบ่าย แล้วเมียคนตัดไปแต่เมื่อวานนี่หลายแล้ว
เจ้
มันตัดไว้ กองโสมหัวเนี่ยคนตัดไว้ มันตัดอย่างเดียวเลยเมียเพิ่น
มีดก็คม
จับเรือเพิ่น
ตัดผู้เดียว
มีดคมพร้อมเนี่ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มีดอย่างนี้ละ
มีดมันเบามีดเพิ่นบ่หนักแล้วก็มีดเพิ่นเตรียม แล้วเพิ่นเฮ็ดบน
แต่ว่าเพิ่นมาตัดตรงแล้วเพิ่นตัดปากปลาฉลาม
เจ้
ตัดปากปลา
เฉียงเฉียง
ตัดปลาฉลามถึงเคียงจ้ะ
เพิ่มปั๊บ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 
เออตัดปลาฉลามถึงเคียงก็ได้ไว้แล้วเนาะ
ได้ไว้แล้วได้ไว้คัก
อืม
ไม่ได้ตัดตรงแบบนี้ แต่ว่าตัดตรงเขาว่าหัวมันคือดีบงดีกว่ากัน ตัดตรง
หัวมันอ้อมเนาะ
มันอ้อมมันอ้อมหวี อ้อม
ตัดเขียง ตัดเขียงมันก็ได้ไว้แล้วตัดหัวฉลาม มันออกข้างเดียวมัน
ไปเนี่ยไป
รู้เลี้ยงเราพวกเนี่ย
จะเข้าไทย
รอจังว่า มันบ่ทันเต็มตะกร้าเนาะเต็มเข่งเนาะเจ้าหน้าที่เจ้าเสียบก็ไปรถเบียง ผมรอจนวัสดุอันนี้ รอเสบียงเนาะ
จะฮอดตอนนั้นคนเดียวแล้ว
โอ้กาเกียนนะเถอะ ไปเรื่อย
กระเบิ้งเท่าใบในเห็นงานนี่บักเล็กขี่คุยยังบ่ทอเท่าใบเลยถ้ากูก็ยังเงี้ยวแพ้เพิ่นน่ะ โอ้เท่าใบที่นั่งกินอีอ้อยที่ทืบแกอยู่ทั้งรถน่ะกับบักทีบน่ะ
แก
เออ ตามหักไว้ยักไว้ เออว่า
แก แค่ว่าแก
มือไว้เสียบปั๊บปั๊บปั๊บ บ่ได้จักเบิ้งหน้าเบิ้งหลังเนี่ยแกหูจักทางมันเลยเนี่ยแกจะเบิ้งแบบนี้เลยเนี่ยตามันพุ่งบ้างนี่อัน นี่นอมันบ่แกเบิ้งของแกปั๊บเดียวเด้แกบ่ได้ จับพลิกเบิ้งหน้าเบิ้งหลังเด้แกหูว่า
ไอ้
ตั้งนอขึ้นมานี่มันทั้งนี้ทั้งตก
สมัยพ่อขุนรามคำแหง
ทั้งนี้ทั้งปลายที่ออกนอแกหูเลยเนี่ยเสียของมันเนี่ยแกหูเลยเออเขาจังคนคล่องเนี่ยทั้งข่อยเบิ้งคือกัน
<laughs> สมัยขุนรามคำแหง
เอาเดี๋ยวบอก
ถ้า
คนละสองที่
ข่อยไปหานำไปหอดหน้ายังว่ามื้อเช้าเนี่ย
มือ
<laughs> มา
น้ำ
เสียบ
เอาต่อยาน่ะ
บักนี้ยาย
หวานนี่ได้
ยายขี่จากเฮียเลยบักนี้จังเลย
ถ้าเท่าไร
ถ้านั้นมาบักนี้ยาย
ถ้าได้เท่านั้นมาคุยให้ขวดไง
มีพวงมาลัยคล้องรถ
เท่านี้ถ้าเท่านั้นมา
เข้าใจบ่ อันนี้ให้ขวดไงคันได้เท่านั้นมานะ
ตอนบ่าย
เทิงยายซอยพร้อม
มีพวงมาลัยคล้องรถงามเนี่ย
เทิงยายใช่ว่าไม่ใช่ประทันน่ะแกจะเอาผายเข่งยาย
บอกแกมาใหญ่ตอนบ่ายตอนบ่ายที่ว่าเพิ่นนั่น
ทิม เออนั่นแหละใจเฮ็ดซอยทุกอย่างอ่ะ
ผมได้สามเที่ยวแต่มันก็ยาวกว่านี้เนาะบัดที่นี่มันหล่องก็ลึกเนาะแม่ เอาบัดที่นี่เชิงจังเลยบัดที่นี่ไอ้
โอ้เสียบ ลุงรองรถไถบักผานยังไงเรื่องเนี่ย
หลานแกลุงเบิ้มแล้วก็ไอ้น้าแก้วก็
ไถเข้าไปขนาดศอกนึงแล้วเนี่ย
โอ้เคยเป็นด้วยกันแต่ก็ยัง
ไถเข้าไปครั้งนี้แล้วไถเลย แม่บักเบิ้มถ้าไปหาเที่ยงบักเบิ้มนี่เสียบเพราะมันเที่ยง
อืม
เสียบเอา
จัก บักเบิ้มนี่เสียบอย่างเร็วเลยตีไปสามสี่นะ
ก็ทั้งนี้สองผมก็ย้ายคนเดียวจนว่าช่วง
จักให้
คอยยายก็บักทีบ
มันเน่ง
หกคนจักให้มัน
บักทีบจังคอยว่าจัง
เก้าเก้าบ่เก้า
เก้าเก้าให้
ไปเฮ็ดของพญา
เก้าให้
แล้วตะเวนแล้วจากโมงมาเนี่ย
มิ่งคือกัน ของพญามิ่งเนี่ย
ประมาณ4 โมง
แล้ว 4 โมงเริ่ม
ที่แรกเพิ่น
ของพญามิ่ง
งานจากโมง
ตอนเที่ยงก็
12ให้
เริ่มงาน8โมง
กะเท่านี้ละคนน่ะ
เออ
มันเลยที่เนี่ย
ก็ 2 โมงกว่า
เท่านี้เสียบเทิงยายซอยบักทีบจัง
พอมีรถ
บักทีบเพราะบักทีบจังเท่านี้ไพ่เข่งต่อเลยเด้เท่านี้เท่าใบนี่
เขาก็มาเสียบ
ไพ่เข่งต่อ
ตั้งบริษัทรับจ้างเสียบ
บักนี่นั่ง
มันทั่วราชอาณาจักรแล้วไปยังกัน
แต่บ่าย 2ไปฮอด5 โมงตรง
หืม
เอาโตมีความรู้มีอย่างเลยค่อยว่ากันลูก
บักนี่จัง
หืม
เอา
มีงาน
เอาโต
<laughs>
ที่
บักนี่
ได้อีกคนละที
เป็นงานเนี่ย
ไปงานรองก็สนุกอีกไปงานเนี่ยเพราะว่าไอ้
ที่ได้ขึ้นรถ
คุณเด้
400
เอาสวง
เมาเราแล้ว
ไอ้ 400เขา
เอาสวง
บ่เมาดอก
เจ็ดสี่แล้วสู
บ
มึง่จะไปเขาเจ็ดสาม
เมาดอกนะแก้ว
เอาสวง เอาสวง
เขา
ผู้นั้นเป็นผู้จัดการผู้ทั้งรถ
เจ็ดสี่ เขาเจ็ดสี่เป็นยัง
เอาขนาดว่าแก
บอกไปเอาขนมมาแก้วย้ำขนมตัวนี้